ทำยังไงให้สีผิวเราสว่างออร่าถ้าใส่สีม่วง ใส่ยังไงให้หน้าไม่มืด ข้อที่หนึ่งดูว่าเราเป็นผิวโทนอุ่นหรือโทนเย็นค่ะ พอเรารู้จักโทนสีผิวตัวเอง เราถึงจะไปหาสีที่มันเข้ากับโทนสีผิวตัวเอง วิธีเช็คง่ายๆนะอ่ะให้ลองเอาสีมาใส่มาเทียบดู เทียบระหว่างข้างบนกับข้างล่างอ่ะอันไหนหน้าเขามืดกว่ากัน ใครเห็นด้วยกับครูไหมคะทำให้ผิวเขาออร่ากว่าสีอื่นๆ เห็นไหมคะ นั่นเป็นเพราะอะไรคะ แปลว่าเขามีโทนสีผิวโทนเย็นค่ะ อันนี้วิธีที่หนึ่งวิธีที่สองอาจจะใช้วิธีเอาสีลิปสติกลองมาทาก็ได้ว่าอันไหนหน้าสว่าง นี่คือการทดสอบด้วยตัวเองง่าย ๆ ถึงแม้ไม่มีอุปกรณ์ครูทวนนิดนึงเผื่อใครที่เพิ่งเคยมาติดตามครูนะคะ ว่าจริงๆฤดูแล้วมันมีกี่ฤดูกันแน่นะคะ หลักๆมี สี่ ฤดูอ่าฤดู winter อ่าทางซ้าย อันที่สอง spring สาม autumn สี่ summer ถ้าเป็นโทนอุ่นก็จะมีเป็นสปริงที่ครูวงไว้กับ autumn ฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นฤดูเย็นก็คืออันที่ไม่ได้วงก็คือ winter นะคะ หรือเป็นฤดู summer นะทั้งหมดมีเป็นสี่ฤดูใหญ่ๆ เมื่อกี้ข้อที่หนึ่งครูบอกว่าอะไร ครูบอกว่าให้หาว่าเป็นโทนอุ่นหรือโทนเย็นใช่ไหม พอไปข้อที่สองค่ะ หาเพื่อเราจะดูว่าเราฤดูสีอะไรตามรูปนี้ ไหนใครเคยทำ personalcolor หรือเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างคะคำถามคือสมมุติว่าสีที่ปกติเราใส่เนี่ยมันดันทำให้ผิวเราเป็นแบบผู้หญิงสามรูปเนี่ยรูปที่สองที่สามที่สี่คือมันไม่ใช่สีที่แบบทำให้ผิวเราออร่าสักเท่าไหร่ วิธีแก้วันนี้ครูมาให้สามวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งเอาสีที่ใช่อะมาทาเป็นลิปหรือมาใช้กับสีตา มาใช้กับสีแต่งหน้าแทนสองให้ทำเป็นสีผมค่ะ หรือสามเอาสีที่ใช่อ่ะมาทำเป็นเสื้อคลุมหรือเครื่องประดับแทนที่จะอยู่ที่หน้าก็เอาเป็นเครื่องประดับผ้าพันคอ ให้เอามาอยู่ใกล้หน้าเราที่สุดหลักๆ ม่วงที่เป็นเข้มๆอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นฤดู autumn นะคะ เป็นสีโทนอุ่น ก็เป็นฤดูของครู แต่สังเกตไหมขนาดฤดูเนี้ยยังแบ่งออกเป็นสามย่อย ความเข้มความสว่างของแต่ละฤดูอะ ก็สว่างไม่เท่ากันยังมีหลายม่วง ลองสังเกตตัวเองดูถ้าสมมติว่าไม่มีอุปกรณ์ว่าปกติอะใส่สีโทนแบบนี้แล้วมันทำให้หน้าเราดูสว่างไหม เป็นวิธีที่สังเกตได้ง่าย ๆ ด้วยตัวเองนะคะแล้วมันจะทำให้เวลาเราใส่เสื้อสีสีไม่ว่าจะเทศกาลไหนอะค่ะพอเราเจอฤดูตัวเองอะมันจะสนุกแล้วไม่ใช่แค่เทศกาลนะคะ ยังมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วย เช่น สีผม สีหน้า สีปาก สีตา ใครอยากได้ความรู้แบบนี้นะคะ ชอบความรู้แบบนี้แล้วอยากรู้วิธีรู้ฤดูสีของตัวเองไว้ใช้ในทุกๆวันนะคะทักเข้าไปที่ ไลน์ แอดครูฉัตร แอท เค อาร์ ยู ซี เอช ยู ที ค่ะ